หลายคนเริ่มคอมเมนต์ถามนะครับว่ากีตาร์ Shark TR 1 ของผมเนี่ยไปไหนนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยปี 2021 นะครับ ผมได้เซ็นสัญญาทำ signature กีตาร์นะครับกับทาง Shark นะครับ ออกรุ่นว่า Shark TR 1 TeTae Rock You Signature นะครับ ออกวางจำหน่ายแล้วนะครับ แต่พอมาหลังๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่เห็นว่าผมใช้ Shark TR 1 เลยนะครับในการออกคลิปแล้วก็ออกทัวร์นะครับ หลายคนก็สงสัยว่ามันหายไปไหนนะฮะ แต่ต้องย้อนไปว่าในปีก่อนๆเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ใช้ถ่ายคลิปไปเป็นร้อยคลิปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ออกคอนเสิร์ตด้วยนะครับ แต่ต้องคั่นนิดนึงก่อนหน้านี้เนี่ยผมลงคลิปหลับตาโซโล่สมซานท่อนจบไปนะครับ ซึ่งใช้ Shark TR 1 นะครับ ซึ่งคลิปนั้นน่ะถ่ายทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ คลิปนี้ยังไม่ได้ลงตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็เลยนำมาลงนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับกีตาร์ Shark TR 1 เนี่ยผมได้ทำการส่งกลับกับทาง Shark นะครับในวันที่ 10 มีนาคมปี 2567 นะครับ ส่วนเหตุผลเนี่ยผมยังเปิดเผยตอนนี้ไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกแน่นอนนะครับ ซึ่งมันอยู่ในกระบวนการคุยกันอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันคืออะไรมันเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กีตาร์ Shark TR 1 อ่ะไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับ ก็อยู่กับทาง Shark นะครับ แล้วก็มีการคุยนู่นๆนี่ๆตรงนี้ผมยังบอกไม่ได้นะครับ ยังไม่เปิดเผยกับใครที่ไหนนะครับผมก็รอติดตามเร็วๆนี้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็อยากจะบอกตรงๆเนี่ยว่าShark กีตาร์ TR 1 เนี่ยหายไปไหนอยู่กับผมหรือเปล่าทำไมไม่นำออกมาเล่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยบอกตรงๆว่าไม่ได้อยู่แล้วนะ อยู่กับทาง Shark นะครับ แต่จะบอกว่าใช้งานได้ดีปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็งานดีเสียงดีคุณภาพดีจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าใครที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับกำลังรอออเดอร์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทาง Shark เนี่ยถ้าทำเสร็จแล้วก็จะมีการ test สินค้า แล้วก็ทยอยจัดส่งให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับผมรับประกันในคุณภาพ Shark TR 1 นะครับ แล้วก็รอติดตามต่อไปนะครับว่าเอ้ยมันจะเกิดเรื่องโปรเจกต์อะไรขึ้นนะครับผมอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ